สวัสดีค่ะ คลิปนี้เอาการแต่งร้านมาฝากนะคะ เสียงจะแปลกๆหน่อยนะคะ เพราะช่วงนี้เพนไม่สบายค่ะ หลังจากโหมงานแล้วก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ เพนก็เริ่มจากการแต่งบอร์ด welcome กันนะคะ เช่นเดิมค่ะ เพนก็จะจัดแค่เบาๆนะคะ เพราะต้องคิดถึงเวลาเก็บด้วยค่ะ ทำงานร้านอาหารมาหลายปี โชกโชนเหลือเกิน ประสบการณ์ที่ผ่านมาเยอะค่ะ ทำเองเก็บเอง บางทีทำเองเพื่อนเก็บ แต่สุดท้ายก็ไม่พ้นตัวเองค่ะ เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าคลิปแต่ละคลิปเพียนก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ วนๆอยู่ที่ทำงานกับการทำความสะอาดค่ะ บางคลิปก็จะทำกับข้าวกินที่บ้าน ชีวิตเมืองนอกก็อย่างนี้นะคะ เรียกได้ว่ามาทำงานแลกเงินจริงๆ สมัยก่อนที่เข้ามาอังกฤษใหม่ๆ ทุกอย่างตื่นเต้นไปหมดค่ะ สวยงามไปหมดเลย กินเที่ยวนี่ก็ไม่เบาเลย แต่เวลาทำงานก็จะหนักๆเหมือนกันค่ะ แต่ช่วงนั้นก็ยังแรงดีแรงไม่เคยตกเลยค่ะ ดีที่กินเที่ยวสะสมมาเยอะละ พอมีอายุขึ้นก็กินเที่ยวไม่ได้เหมือนเดิมแล้วค่ะ ดื่ม1วันก็เมาไป3วันค่ะ แถมแรงทำงานก็จะไม่มี พอมาถึงช่วงนี้ละค่ะ คิดอย่างเดียวว่าเอาชีวิตให้รอดไปวันๆ ต้องมีแรงทำงานทุกวันค่ะ ทำยังไงจะให้ได้กินอิ่ม และนอนให้พอ เนี่ยละค่ะ ช่วงนี้เพียงก็นอนไม่พอ ร่างกายเลยทรุด อย่างที่เห็นเลยค่ะ เสียงหายไป 2-3 วันค่ะ ว่าจะหยุดลงคลิป ก็คิดถึงเพื่อนๆค่ะ เพราะถ้าไม่เจอกันออนไลน์ก็หาเวลาเจอกันไม่ได้แล้วค่ะ เรียกได้ว่าสู้ชีวิตมากเลยค่ะช่วงนี้ แต่ชีวิตนะสิคะ ชอบสู้กลับจริงๆ เพิ่งชมตัวเองว่าเป็นหมูแข็งแรง สงสัยจะไม่จริงแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวต่อไปต้องทำคลิปเต้นเยอะๆซะละ จะได้เป็นการออกกำลังกายไปในตัวเลยค่ะ ตอนนี้เพียงก็มาถึงห้อยตรงเพดานแล้วนะคะ ก็ต้องมีอะไรกลมๆสักหน่อยค่ะ มีบงมีเบล เขาเรียกกระดิ่งเรียกทรัพย์ค่ะทุกคน หน้าบ้านเพนรู้สึกว่ามืดๆหน่อยนะคะ เพนก็จะเอาไฟมาติดตรงริมหน้าต่างค่ะ เพื่อเพิ่มความสว่างไสวให้กับชีวิต ตอนนี้มาถึงบันไดค่ะ เพนก็เอาไฟสีๆมาติดซะหน่อย จะได้ดูสดใสฟรุ้งฟริ้ง แต่ยังขาดอยู่นะคะ เพนก็ไปเอาเถาใบไม้ค่ะ ใบไม้สีทองมาติดซะหน่อย เพื่อจะได้ปิดสายไฟให้ดูสวยๆค่ะ เทศกาลคริสต์มาสขาดไม่ได้เลยค่ะ ดอกคริสต์มาส เสร็จแล้วเรามาชมกันเลยนะคะ Welcome to บ้านไทยเวิลด์ค่ะ ร้านอาหารไทยเล็กๆในเมืองฮาร์ตลีพูลนะคะ อาหารอร่อยบริการดี พนักงานน่ารักนะคะทุกคน เราทำงานเหมือนคนในครอบครัวเดียวกันค่ะ ส่วนลูกค้าที่มาเราก็คิดว่าเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ แต่เราจะดูแลและให้เกียรติเป็นพิเศษค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขช่วงคริสต์มาสนะคะ